มีความสุขมากเลย มีลูกชาย นอนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ช่วยกันเก็บแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชมอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ ก้าวสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี มีความสุขมากพี่น้อง นี่คือการพักผ่อน <laughs> พักผ่อนแล้วก็เป็นการผ่อนคลาย เดี๋ยวได้จัดเมนูหลากหลาย ผักป่าให้พี่น้องได้ชมจ้ะ ก็โชคดีที่มันอยู่ในรั้วในสวนของเรานะคะ ผักป่าที่เรานำมาปลูกในบ้านก็มีกระเทียมป่า แล้วก็ เออผักเสี้ยนเท่านั้นแหละค่ะ นอกนั้นมันขึ้นอยู่ที่นี่เอง ก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ทั้ง เกือบทั้งหมดนะคะ นี่ยังมีหญ้าเจ้าชู้หญ้าตั๊กแตนที่ยังไม่ไม่พ้นขึ้นมาให้ให้เราเห็นนะ เยอะ ที่นี่เหมือนเมืองลับแลเลยพี่น้อง <laughs> จนจนจนได้เรียกประตูลับแลนะคะ เพราะว่าตอนที่มามาหาคุณเรนโบว์แรกๆอ่ะ มันรก เออจนอยู่กับแกตั้งนานค่ะ เลาะรั้วเลาะสวนดู แล้วก็มาเห็น เอ๊ะทำไมมันเหมือนกับ มันเป็นลวด ลวดมัด ประตูล้างๆเอาไว้นะ แล้วก็มอดมอดมอดลอดลอดมาให้ดู โอ้โห มันมีประตูนี่ <laughs> แต่ว่ามันโดนปิดตายมานานจ้ะ โดนปิดตายมานาน เพราะมันรกนะตรง ดงผักบุ้งฝรั่งนะจ๊ะ ลองย้อนคลิปไปดูนะ หอมก็ไม่ได้มี มีภาพเก็บไว้ เพราะว่า memory มันมันไม่ได้เหลือพอที่จะเก็บภาพ นานขนาดนั้นจ้ะ ต้องย้อนคลิปไปดูจ้ะ จิ้มไปที่ รูป รูปโปรไฟล์ รูป รูป รูปหน้า YouTube นะคะ ก็เลื่อนไป ก็จะ เลื่อนไปกี่ปีเลยนะ ยาวพรวดเลย เหมือนย้อน ย้อนอดีตไปดูเลยค่ะ ก็เลยมาแผ้วมาถาง มาขุด ลากยุงลากหญ้าออกโอ้ยเลยได้ได้แปลงผักบุ้งฝรั่งเลยค่ะ เราก็ได้ต้นแก่เขา เออไว้ทำค้างผัก กับไว้มัด เออเป็นรั้วเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีที่แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านก็ชื่นชมชื่นชอบอยู่นะคะว่า แปลงผักของเราพอ เราใส่ไอ้ มัดไปเหมือนกับว่าเป็น รั้วเล็กๆของ ของซีกไม้ไผ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยดูดูน่าน่าชมมากขึ้น โอ้ย เลือกบ่ถูกเลย นี่พี่น้องดูค่ะ ยอดนี่สวยโดยสวยโดย โอ้ยดูสิ นั่งเอาแบบว่า สบายอุราเลย นกน้อยก็ ลองจุบจิบจุบจิบนี่ค่ะนี่ก็ดึงออกนะคะเพราะว่ามัน เป็นต้นไม้ ที่มันมีไหลยาวๆมาจากสวนจ้ะ เก็บผักชนิดนี้ต้องใจเย็นๆนะพี่น้องจ๋า เก็บได้ทีละใบจ้ะ ได้ถือได้ทักทายพูดคุยกันเนาะ อันนี้ก็ไม่เอาแก่ ฝนลงด้วยนะคะช่วงนี้ แล้วเก็บเก็บกว่าจะได้เด้อ <laughs> นี่โหมายังไงสองสามยอดเลย เดี๋ยวจัดให้ดูใกล้ๆบ้างไกลบ้างนะพี่น้อง หาบางท่านก็บอกโอ้ยเก็บให้ดูใกล้ๆหน่อยบางท่านบอก ดูภาพมุมไกลหน่อยอ่าวันนี้เดี๋ยวจัดให้จ้ะ ให้จัดให้จัดให้ แต่ตอนนี้ขอ เอาจุดนี้ก่อน ไม่แน่ใจว่าฝรั่งเขาไปทำอะไรกิน เพื่อนคุณเลมโบ้ ให้เก็บให้เกือบทุกปีนะ แต่คุณเลมโบ้ก็ไม่ค่อยกินนะคะ แต่เพื่อนเขากิน คุณย่าก็กิน เก็บไปให้ ท่านเหมือนกับเอาไปใส่ในในน้ำซุปใส่ซุปหรืออะไรเนี่ยของเราก็ ใส่อ่อมไก่ก็ได้จ้ะลวกจิ้มน้ำพริกนี่ แซ่บบักหลาย บางคนก็เอาไปผัดน้ำมันหอย แกงอ่อมอู้ได้หมดแหละพี่น้องมันเป็นผักกันเนาะผักป่า ไร้สารพิษอีกต่างหาก <laughs> ฝรั่งกินนะไม่ใช่ฝรั่งไม่กิน อ่ะลูกมาช่วยกันเก็บเร็ว ช่วยกันเก็บเร็วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชมอยู่นะคะ เก็บเพลินเลยจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าตาก็ต้องไวนะคะถ้าจะให้มันเก็บไวอะจ้ะ <laughs> เพราะว่า บางครั้ง เราเห็นใบมันอ่อนเวลาดึงขึ้นมาเป็นก้านแก่ก็มีจ้ะ มีความสุขมากเลย มีลูกชาย นอนอยู่ใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาหลายรุ่นจ้ะ แต่รุ่นนี้น่าจะอร่อยที่สุดแหละเป็นรุ่นรุ่นแรกที่เราเก็บแต่ว่าก็เป็น ใบสองใบสามแล้วจ้ะ ตรงนี้มันงามเพราะว่า บางครั้งเราก็ฉีดน้ำผ่านรั้วมาจ้ะ ฉีดน้ำผ่านรั้วออกมา เพื่อให้เขางาม จะได้มี จุดรีวิวให้พี่น้องได้ชมจ้ะอันนี้ก็จะเป็นใบดอกวีสิบป่านะคะ คนที่ไม่ชินก็จะคิดว่าโอ้มันจะคล้ายๆกันไหมนะคะคนที่ ชินแล้วก็ มองถึงความแตกต่างจ้ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย อันนี้ใบแก่จ้ะ นี่เริ่มจะเรียงไม่สวยแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ กระเปาะกระเปาะแบบนี้นะคะ มันก็เป็นวัชพืช วัชพืชก็คือเป็นผักป่านั่นแหละ ผักป่าที่กินได้จ้ะ เนี่ยค่ะน้อง มันก็จะเป็นกระเปาะ กระเปาะแบบนี้ รากก็ไม่ได้ยาวเหมือนตำแยฝรั่ง หรือว่า เออ อะไรนะ ฟันสิงโตค่ะ ดอกฟันสิงโตเริ่มมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็พรึบพรับ เนี่ยเจ้าแมลงภู่ผึ้งมาตรงนี้แล้ว ตอมเกสรดอกไม้แล้วค่ะ เขียวขจีเลยจ้ะพี่น้อง เก็บเพลินเลยค่ะ แต่จะเก็บกันจริงๆ คงจะกินเวลานานฮะ <laughs> ทำคลิปบ้างไม่ทำคลิปบ้างเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ ก้าวสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกทุกอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ หูบอ อยู่ในใจเสมอ หูบอ ขอบคุณหมื่นครั้งบ่พอ และยังคิดต่อเสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้น ก้าวข้ามย้ำใจอ่านเจอ คิดถึงพระคุณเสมอ ให้นึกเจอชื่อนี้ในใจ ขอบคุณหลายๆที่ให้รักคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บรักอุ่นเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจ เสมอ เสียงคุณคิตเตอร์กลับมาบ้าน ได้ยินเสียง สุนัขของแกเห่า เมื่อวันก่อนคุณเลมโบ้บอกว่าเอาถังขยะมาทิ้งได้คุยกัน กับแก แกก็เลยบอกว่า แกคบ ผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง พามาบ้าน สองสามครั้งละ แต่เขาไม่ชอบที่นี่เขาไม่ชอบป่า เพื่อนที่ทำงานด้วยกันหรือเปล่า ไม่ชอบป่า แล้วเขาก็เลยมาเปรียบเทียบว่า หอมนี่แหละ บอกว่าชอบป่าแล้วก็ มาทำที่นี่ให้มันเป็นแบบว่า สวรรค์นั่นแหละ <laughs> เขาบอกว่าผักกาดหอมนะ bäst Hon är bäst bäst ก็คือเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด เราก็ปลื้มใจเนาะคุณเลมโบมาเล่าสู่ฟังจ้ะ Hon är jättesnäll ก็บอกว่าเธอเป็นคนดีมากเนี้ยแล้วก็ดีใจ ที่เขาชมมากับ สามีค่ะ คุณเลมโบก็ภูมิใจ แล้ว คุณคิตเตอร์เนี่ยเขาก็เลยพูดบอกว่า เมื่อก่อนน่ะ ได้ยินแต่เสียง กรีดเรียก อ่า ไมเคิลไมเคิล เดี๋ยวนี้ได้ยินแต่เสียงเพลงใช่ไหม ไมเคิลก็คือคุณเลมโบ้น่ะ ชื่อจริงก็ชื่อไมเคิลนะคะ ที่นี่เขาเรียกมิกาเอลก็คือไมเคิลนั่นแหละ ฉายาของเขาก็คือแลมโบ้ไวกิ้ง ที่โรงยิมอ่ะนะคะ อ่าคุณพิเตอร์นะคะบอกว่า เมื่อก่อนนี้ได้ยินแต่เสียงกรีดเรียก ไมเคิลไมเคิลอ่ะเดี๋ยวนี้ได้ยินแต่เสียงเพลงใช่ไหม หอมก็เลยบอกว่า ฉันไม่เคย ฉันไม่เคยกรีดเรียกเลย คือไม่เคยตะโกนแบบเสียงดังแล้วก็ไม่เคยเรียก คุณว่าชื่อไมเคิลอะไรเงี้ยเนาะเรียกแต่ älskling älskling คุณเลมโบ้ก็ยืนยันคำว่า innan innan ก็คือเมื่อก่อน ก็ยังยืนยันกับเขาว่าเมื่อก่อนฉันก็ไม่เคย <laughs> มันเป็นคำพูดที่เข้าใจผิดกันค่ะ เขาก็เลยเอ่ยชื่อของอดีตภรรยาเขาขึ้นมา บอกว่าเมื่อก่อนนี่หมายถึงว่า กับยายของหลานโอลอนนั่นแหละ ว่าเขาจะเรียกตะโกนเรียก แต่ชื่อเรียก แต่เดี๋ยวนี้ กลายเป็นมีแต่เสียงเพลง <laughs> แล้วก็เธอก็ ทำงานแบบว่าเรียบร้อยอะไรเงี้ย คุณคิดเตอร์เขาก็ชมเนาะหอมก็ดีใจนะ เออคำชมไม่ได้ชมต่อหน้าเราแต่ชมให้สามีฟังนี่เราภูมิใจมาก คำว่า innan ก็คือเมื่อก่อน <laughs> เราก็ยังยังยืนยันว่าฉันเมื่อก่อนก็ฉันก็ไม่เคยได้กรีด กรีดเรียกเรียกคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลมโบ้เขาก็เลยบอกว่าคุณคิตเตอร์เขาเปรียบเทียบเหมือน เปรียบเทียบ อดีตภรรยาคุณเลมโบ้นั่นแหละ เขา คุณคริสเตอร์เขาชมมาแบบนี้จ้ะ Hon är bäst Hon är jättesnäll เออ Hon är bäst ก็คือเธอนะเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ใจดี Jättesnäll ก็คือเป็นคนที่เป็นคนใจดีมากนะแล้วก็แกก็พูดขึ้นมาว่า เอ่อ många person familjen vill komma hälsa på Hela tiden <laughs> เขาก็บอกว่า เออ ทุกคนในครอบครัวก็คืออยากจะมาเยี่ยมเยือนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแหละ ภูมิใจเนาะเขาไม่ได้มาชมแบบชู้สาวอะไรนะคะ ฝรั่งเขาก็ชมแบบว่าเขาเขาชอบเขาก็ชมอะค่ะ ดีกว่าเขาไม่ชมเนาะแล้วก็คุณมาดิเลนนะคะ เพื่อนบ้านที่ย้ายมาจากสตอกโฮล์มนะคะ ที่สามีเขาชื่อเดนนิสนะคะหลักเขามานวดนะ เขาบอกว่าวาลี <laughs> ถ้าคือเอ่อประมาณว่าถ้าคุณมีปัญหาในชีวิตน่ะ <laughs> คือ problem หรือว่า händer คือเกิดปัญหาอะไร คุณไปอยู่บ้านฉันนะ <laughs> ฉันต้อนรับคุณทุกเมื่อให้ไปอยู่ด้วยใช่ไหมก็เล่าเล่าให้คุณเลมโบ้ฟังค่ะ ว่ามาดิเลนเขาบอกว่า เออถ้าคุณทิ้งฉันแกล้งแกล้งแกให้ไปอยู่กับมาดิเลน <laughs> พากันหัวเราะใหญ่ จากนั้นเวลาคุณมาดิเลนเขาโทรมานัดนวดนะ เขาก็บอกว่า din älskling <laughs> ก็บอกว่าที่รักของคุณน่ะ โทรมาอย่างเงี้ยค่ะ Din älskling har ringt hon vill ha massage บอกว่าที่รักของคุณน่ะ โทรมาเพื่อที่จะต้องการนวดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภูมิใจจ้ะ ภูมิใจ ที่เออมาอยู่แล้วแบบว่า มาทำให้ภูเขาลูกนี้มันมันมีความสุขนะ <laughs> ทุกคนเอ่อมีความสุขแล้วก็มาดิเลนกับแดนนิสนี่เขาไม่ได้สนิทกับคุณเลมโบ้มาก่อนนะ เพราะว่าเขามาอยู่ก่อนหน้าผักกาดหอมแค่สี่ปีค่ะเขาก็มาสนิทตอนที่ผักกาดหอมมาอยู่นี่แหละ มันก็เลยได้เพื่อนที่แบบว่าไม่ใช่เพื่อนเก่าน่ะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ฉันเป็นคนเก่าแก่ที่นี่นะ อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็เลยเราก็มามีเพื่อนเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ จ้ะก็คนเก่าแก่ก็มีคุณป้าอิงลิชนะคะ ตอนนี้ท่านไม่ไม่ค่อยออกจากบ้านเลย ท่านไม่สบายทั้ง ทั้งคุณลุงคุณป้านั่นแหละ คุณป้าไม่ทำสวนเลยค่ะ ปีนี้เพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไม่มีลูกมีเต้าด้วยค่ะ มีคุณมี เป็นหลานหลานสาวค่ะ เขาก็มานวดเหมือนกัน แต่ฝรั่งเขาไม่ยากหรอก เขามีบ้านพัก ผู้สูงวัยรับรองอยู่ค่ะ เพราะว่าการทำงานเสียภาษี เขาก็ เอ่อได้ ได้รับ การดูแลคืนจากรัฐบาลนะคะ เราสู่กันฟังค่ะ เก็บไปก็เพลินจ้ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆ ยังมีอีกอีกหลายดงอยู่นะ ด้านบนแปลงกระเทียมป่าด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงทานน้ำด้วย เดี๋ยวไป นั่งเก็บริมทานน้ำให้พี่น้องฟังเสียงน้ำเย็นๆด้วยจ้ะ หลายๆท่านบอกว่าโอ้ยร้อนจริงๆ ร้อนมากทางบ้านเราทางนี้ก็หนาวเกินพี่น้องจ๋า โลกนี้ ไม่มีความพอดิบพอดีเลยค่ะ เอามาแบ่งอากาศกันได้ก็จะนั่ง ทำอากาศแบ่งกันอยู่เนี่ย <laughs> จริงๆนะ แบ่งเพื่อแลกแลกเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ให้ฟรีค่ะ <laughs> ของฟรีไม่มีในโลก <laughs> เราเล่นกันไปจ้ะ ลูกชายหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหคิดถึงไปไหนเนาะ โอ้ตรงนี้งามมาก อ่ะพี่เมย์ พี่เมย์อยู่นี่เหรอลูกฮะ มาแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้วลูกเดี๋ยวปิดคลิปแล้วโหคลิปยาวแล้วเนี่ยพาคุณครูเก็บเพลินเลย นี่นะคะ กอหนึ่งเขาก็จะมีเส้นอ่อนขึ้นมาประมาณเส้นสองเส้นอย่างเงี้ยจ้ะ อย่างเงี้ยค่ะ ยอดกำลังสวยเลยจ้ะ หอมมาก ช่วงนี้ก็มีผักเยอะ ผักป่าก็เอาเก็บไว้ก่อนจ้ะ ถึงฤดูมันหายากมันก็จะอร่อย มันเห็นเยอะๆแบบนี้มันมันก็ยังไม่อร่อยจ้ะ ไม่อร่อยแล้วเก็บทำไม ก็คือ เก็บเอาไว้กินในฤดูที่มันไม่มีจ้ะ อะไรถ้ามันยังมาเยอะๆอยู่มันก็คือมันมีที่จะเลือกเยอะนะจ๊ะ เลือกกิน ตำแยฝรั่งก็ต้องเก็บจ้ะ งามมาแล้วค่ะ <laughs> งามมาก ตอนแรกผักบุ้งฝรั่งก็ว่าจะเก็บอ้า หิมะมาก็เช้าอีกจ้ะ กลมๆเงยๆ เวียนหัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวยืนจ้ะ เอาละวันนี้ วันนี้ก็พอสมควรพอล้นตะกร้าจ้ะ พักผ่อนพักผ่อนนั่งนั่งพักเหนื่อยแป๊บนึง ยัดแน่นเลยนะคะ มันก็ต้องรีบเอาเข้าไปแช่น้ำนะ ไม่งั้นจะเหี่ยวจ้ะ แช่น้ำให้สดชื่น หอมก็ไม่มีอะไรมากขั้นตอนเนาะ ก็เอาไปลวกละ แล้วก็แพ็คเข้า ช่องฟรีซค่ะ เอาไว้กินในฤดูที่มันหายากอย่างที่ทำให้พี่น้องเห็นนะคะ จะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณที่มาเก็บผักป่าเพื่อถนอมไว้กินในฤดูที่หายากด้วยกันนะคะ กับวิถีชีวิตแบบพอเพียงในประเทศสวีเดนจ้า จะวันนี้คลิปยาวแล้วจ้ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า